บอกมึงไว้อะ ราคานั้นอะ
ไม่รู้ค่ะก็ไม่รู้
1327แพ้เว้ย ตอบ
จะเปิดข้างหน้าให้คนเช่ามา
หน้าคุ้นๆนะ
นี่ผมเรียนรุ่นน้องปีนแม่สา
อ๋อ อ๋อ
นี่รุ่นเดียวไป
ก็เคยเจอกันอยู่นะในอ๋อ
นี่ก็ทำรถวิ่ง
นี่ชอบลูกปู
เหรอ
ถูกทางเลยชอบลูกปู
เขาขายเท่าไหร่เขาขายเท่าไหร่
ก็ผมตกไก่ไปไว้นิดหน่อยนะก็เดี๋ยว
อืม ถ้า
คุย
บอกมาไปแล้ว
แล้วแต่
บอกไปแล้วว่า เราต้องซื้อ อย่างว่านะซื้อไปขายไม่ได้
เก็บไว้ก่อนแล้วไว้ปล่อยหลัง ไปเถอะอยู่ไหนไม่รู้คอนหวันวิโลกไหนก็ไม่รู้ที่ผ่านบอกไปเถอะ
เออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่อืม
ถ้าคนไม่ก็อย่างพระธงที่เราก็หยิบดูขอเถอะเก็บ แท้ไม่แท้เราขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูทีหลัง
อืม
อันนี้อ่ะเขาให้มา ค่าให้อีกต่อ
อ่า
พระอะไรเนี่ย
อืม
ส่งคืนเลยที่ผายว่าพระอะไรเดี๋ยวเอาคืนไปเถอะเนี่ยไม่เอา
ว่าพ่อพัดแน่เลย
ต้องคิดดู
พิษณุโลกเอ้ยนครสวรรค์พ่อพัดแน่เลย
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อนครสวรรค์พอพัดพอพัด
ไม่ใช
ลงไม่ใช่ป่ะ
่ ไม่ใช่พอพัด
เออ
ไม่มี
เสร็จแล้ว
ถ้าไม่ได้18 5นะ ถ้าไม่ไปจากบ้านแล้วไอ้เหี้ย ขอเบี้ยหน่อย
สวัสดีครับ มาพบกับเพจ PA เมนะครับ วันนี้ผมจะมาให้พวกพี่ดูวัตถุมงคล ที่ติด อยู่ในความนิยมของวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ รายการนี้จัดสร้างตอนปี56นะครับมารายการนี้ตอนปี56เนื้อทองแดงน่าจะราคาประมาณ200 บาท เนื้อวาก้าน่าจะไม่เกิน500นะครับ ตอนปี56นะ ปัจจุบันใครมีแบบนี้ผมส่งมาขายได้เลย ผมสตาร์ทให้เลย20,000ขึ้น ตรงหูห่วงนะครับ ตรงหูห่วงจะมีรอยจิกตรงนี้ ลองสังเกตดูนะครับ พระแท้ชนะจนต้องมี รอยจิกตรงนี้นะครับหนึ่งที่ นะครับนี่เห็นไหมรอยจิกนะครับ เป็นรอย คล้ายๆเหมือนแบบรอยดอกกัดตอนแกะบล็อกกับพี่นะครับนี่เป็นรอยจิกลงไป เนื้อทองแดงก็มีนะครับ เนื้อทองแดงก็มีนี่ตรงนี้ นะครับ แล้วพยายามดูผิวพระนี่ผิวต้องเรียบตึง ขอบเรียบนะครับ ขอบเรียบ มีขี้ปิ้นเล็กน้อยนะครับ มีขี้ปิ้นเล็กน้อยตรงขอบ เป็นธรรมชาติของพระอยู่แล้ว นะครับตำหนิที่สองพี่ดูตรงโค้งนี้นะครับ จะมีเหมือนรอยดอก มีรอยดอกกัดเนี่ยเดินตอนเวลากัดบล็อกเนี่ย ตอนแกะบล็อกอะไรแกะบล็อกเนี่ยนะครับ เขาจะใช้เครื่องขึ้น CNC หรือว่าเครื่อง milling นะเนี่ย เครื่อง milling เนี่ยเดินขอบไว้นะครับเป็นรอยดอกเลยเห็นไหม ตามวงกลมๆเนี่ยเป็นรอยดอกเลย นะครับ พื้นแต่ขอบต้องเรียบนะครับ ขอบเหรียญต้องเรียบ แล้วมีคีปิ้นเล็กน้อยเนี่ยตรงนี้เห็นไหม นะครับนี่สวยๆเลย เนื้อปากก้านะเหรียญออกวัดประมาณ500ปัจจุบันเล่นหากัน 20,000ขึ้นนะครับนี่ใบหน้าท่านต้องเป็นลักษณะนี้ชนะจน นะครับอันนี้เหรียญเดิมๆเลยแท้ทันปี56ถ้าเป็นปี56จะเขียนว่าวัตโกตรงนี้นะครับ แล้วดูโค้ดไก่นี่โค้ดไก่ต้องจำโค้ดไก่แม่นๆแคปจอไว้ได้เลยนะครับโค้ดไก่นี่ต้องจำไว้แม่น เรื่องตัวหนังสือเนี่ยโอ้โหมีความคม พระแท้นี่มีความคมไปในตัว นะครับเลขโค้ด1327นี่ นี่เนื้อปากกาเดี๋ยวให้ดูเนื้อทองแดง ผมให้ดูเนื้อทองแดงเนี่ย เลข7คล้ายๆกันไหมพยายามจำเลขโค้ดด้วย ดูเลข7คล้ายกันไหม เลข7คล้ายๆกันนะครับ ใครมีแบบนี้รับเช่านะส่งมาได้เลยนะออกวัตโกนะครับรายการนี้ แท้ทันพ่อรวยปี56นะครับตอนนั้นหลวงพ่อรวยยังไม่ดัง ปัจจุบันเล่นลูกศิษย์ลูกหาเล่นหากันนะครับโอเค ใครมีตำหนิแบบที่ผมบอกมาแล้วนะครับดูเป็นความรู้ได้เลยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ